สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าตัวเล็กจะฝึกเล่าเรื่อง Four Passenger สำเนียงและการออกเสียงอาจจะยังไม่ค่อยถูกต้องนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ An airplane was about to crash. เครื่องบินลำหนึ่งกำลังจะตก There were four passengers on board, but only three parachutes. มีผู้โดยสาร 4 คน แต่ว่ามีร่มชูชีพแค่ 3 The first passenger said. ผู้โดยสารคนแรกพูดว่า I am the best basketball player. My millions of fans need me, and I can't afford to die. ผมคือนักบาสเกตบอลที่ดีที่สุด แฟนเป็นล้านๆต้องการผม และผมไม่สามารถตายได้ So he took the first pack and left the plane. ดังนั้นเขาจึงหยิบพาราชูทอันแรกไปแล้วก็ออกจากเครื่องบินไป The second passenger said. ผู้โดยสารคนที่สองพูดว่า I am the newly elected president, and I am the smartest president in the world history. So my people don't want me to die. ผมคือประธานาธิบดีคนใหม่ที่ถูกเลือกมา และผมเป็นประธานาธิบดีที่ฉลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก ดังนั้น ประชาชนของผมไม่ต้องการให้ผมตาย So he took the second pack and jumped out of the plane. ดังนั้นเขาจึงหยิบกระเป๋าใบที่สอง และก็กระโดดออกจากเครื่องบินไป The third passenger, the Pope, said to the fourth passenger, a 10 years old schoolboy.
ผู้โดยสารคนที่3ซึ่งเป็นโป๊ปได้พูดกับผู้โดยสารคนที่4ซึ่งเป็นเด็กผู้ชาย เด็กนักเรียนผู้ชายอายุ 10 ปี I am old and don't have many years left. You have more years ahead. So I sacrifice my life and let you have the last parachute. ลูก พ่อแก่แล้ว และก็จะมีชีวิตอยู่อีกไม่นาน ลูกยังต้องมีชีวิตอยู่อีกนาน ดังนั้นพ่อจะสละชีวิตของพ่อ และก็ให้ลูกได้พาราชูทได้ร่มชูชีพอันสุดท้ายไป The little boy said, "That's okay, Your Holiness. There's the parachute for you. The smart president took my school bag." เด็กผู้ชายตัวน้อยพูดว่า โอเคครับ ท่านสันตะปาปา ยังมีพาราชูทเหลือสำหรับท่านนะครับ ประธานาธิบดีที่ฉลาดที่สุด เขาหยิบกระเป๋านักเรียนผมไปครับ Alright, see you later. Thank you so much for watching and thank you so much for the story from Club English. Bye.